คนจีนงงหนักมากค่ะทำไมคนไทยถึงตัวหอมทั้งประเทศ หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยประเทศไทยมีความลับซ่อนอยู่หรือเปล่า คุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยมีการตั้งคำถามแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลยถึงคนไทยเรา ซึ่งหนึ่งในคำถามที่ฟังแล้วก็ดูแปลกๆนะนั่นก็คือเรื่องของคนไทยมีกลิ่นตัวหอมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคุณผู้ชมมันเริ่มจากว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะที่เขาได้มาเที่ยวเมืองไทย และเขาก็รู้สึกแปลกใจนะคะว่าทำไมทุกคนที่เป็นคนไทยที่เขาพบเจอเนี่ยถึงมีแต่กลิ่นตัวที่หอมกันทั้งนั้นเลย ซึ่งไม่ใช่แค่หนุ่มๆสาวๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแม้แต่คนขับแก๊ปคุณผู้ชม หรือพ่อค้าแม่ค้าในตลาด หรือแม้แต่ห้องน้ำสาธารณะก็ยังดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มีกลิ่นที่หอมด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะมันกลายเป็นไวรัลในจีนนะคะหลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาก็ได้มาเที่ยวที่เมืองไทย และเขาก็พบว่ามันหอมอย่างที่คนอื่นเขาพูดจริงๆ จนเขาต้องมาตั้งกระทู้เลยค่ะ เขาบอกว่าฉันเป็นคนจีนที่มีเพื่อนที่ไทยอยู่ 2-3 คน ทุกครั้งที่ฉันมาประเทศไทย ฉันจะได้กลิ่นหอมจากพวกเธอ ซึ่งกลิ่นนะก็แตกต่างกันออกไป ขนาดอากาศอบอ้าวขนาดนั้นในประเทศไทย แต่พวกเธอกลับมีกลิ่นผมที่หอม กลิ่นปากที่หอม หรือแม้แต่รักแร้ก็ยังหอมอันนี้แปลกๆผู้ชมไม่รู้ไปดมรักแร้ใครมานะคะ ซึ่งเธอค่ะก็ต้องบอกว่าสงสัยหนักมากนะ ถึงขั้นไปถามเพื่อนคนไทยเลยตรงๆเลยบอกว่าคุณทำยังไงให้ตัวคุณหอมขนาดนี้ ซึ่งคนไทยค่ะก็ไม่ได้กลักไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชมก็ให้คำตอบไปอย่างจริงใจแหละบอกว่ามันเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของคนไทยเนี่ยมักจะมีกลิ่นหอมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแป้งพรนะคะหรือว่ายาสีฟันสมุนไพรแป้งตางูกลิ่นซากุระและยังมีเจลอาบน้ำกลิ่นซากุระอีก หรือแม้แต่สเปรย์กันยุงอย่างซอฟเฟลก็ยังมีกลิ่นหอม คนจีนเนี่ยตกใจเลยค่ะ หลังจากที่เขาได้มีการโพสต์กระทู้นี้ออกไปเนี่ยก็เหมือนเป็นการแชร์ความรู้กันนั่นแหละ ด้านคนจีนค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนุกสนานเลย และคนจีนก็เริ่มสังเกตด้วยนะคะว่าความหอมที่มันเป็นสิ่งที่แฝงอยู่ในประเทศไทย มันไม่ได้มีเฉพาะแค่ตัวบุคคลเท่านั้น แต่จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยหอมไปหมดเลย รวมไปถึงบรรยากาศในประเทศด้วยค่ะ โดยด้านคนจีนค่ะก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตนเองนะคะเกี่ยวกับกลิ่นหอมในประเทศไทย ซึ่งบางคอมเมนต์ค่ะอ่านไปแล้วก็แอบยิ้มตาม มีการเปรียบเทียบกับฝั่งยุโรปด้วยนะคะ บอกว่าฝั่งยุโรปเนี่ยกลิ่นเหมือนตดแรงเหมือนกันบางคนนะเดี๋ยวเราลองมาดูคอมเมนต์กันหน่อยคุณผู้ชมว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาพูดถึงคนไทยอย่างไรบ้าง คอมเมนต์แรกค่ะเขาบอกว่าฉันลงเครื่องบินที่ไทยแล้วได้กลิ่นหอมทันที หรือว่าที่สนามบินของไทยเราพ่นน้ำหอมแบบละอองหรือเปล่า คนจีนท่านต่อมาค่ะบอกว่าคนไทยตัวหอมจริงๆค่ะ ขอย้ำว่าตัวหอมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเมืองไทย แค่เจอบนเครื่องบินยังได้กลิ่นหอมๆจากคนไทยเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอโทษนะคะที่ต้องบอกว่าคนยุโรปส่วนมากจะไม่ค่อยมีกลิ่น แต่ถ้าเกิดจะมีกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่คล้ายกับตดมากกว่า แรงไหมคุณผู้ชมแรงนะ มันก็ไม่ได้ทุกคนที่กลิ่นตดเธอ มันอาจจะเป็นแบบว่า วันนั้นเขาไม่ได้ขับถ่ายหรือเปล่าเธอก็พูดไปสาวมาที่คนต่อมาค่ะก็บอกว่าฉันไปตลาดน้ำตลาดคนแน่นมากแต่ไม่มีคนไทยคนไหนที่มีกลิ่นตัวเลยหรือจริงๆแล้วคนไทยมีอะไรที่กินและกลิ่นตัวหอมหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นไปค่ะคนต่อมาค่ะเขาบอกว่าฉันซักเสื้อที่โรงแรมของไทยเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ผ่านมา1ปีแล้วฉันหยิบขึ้นมาดมกลิ่นยังหอมอยู่เลยนี่มันเวทมนต์อะไรกัน เวทมนต์ละหนึ่งคนต่อมาค่ะบอกว่าฉันซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ไทยไปใช้ตอนนี้ห้องฉันที่ปักกิ่งหอมยิ่งกว่าห้างหรูๆซะอีก และคนต่อมาค่ะบอกว่า แม้แต่คนขับแก๊ปก็ยังตัวหอมเลยหรือว่าในประเทศไทยมีไอเทมลับที่ฉันไม่รู้หรือเปล่าคนต่อมาค่ะบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยตัวหอมกันเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีน้ำหอมที่ผสมเอาเองจากแบรนด์ดังๆตามตลาดนัดที่ขายกลางคืนราคาเพียงแค่100 บาทต่อ100 มิลลิลิตรเท่านั้นฉีดได้เลยตามที่ต้องการค่ะอันนี้ก็น่าจะจริงนะคะเพราะว่าน้ำหอมบ้านเราเนี่ยถูกจริงค่ะซึ่งเรื่องเหล่านี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มหาข้อมูลกันอย่างจริงจังเลยนะคะว่าทำไมประเทศไทยเราถึงมีกลิ่นหอมบางคนค่ะก็สงสัยว่าไทยปลูกดอกไม้อะไรหรือเปล่าที่มันทำให้ทั่วประเทศของเราเนี่ยมันมีกลิ่นหอมแบบนี้และนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อคนจีนเขาสงสัยกันขนาดนี้ค่ะก็ต้องมีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังซึ่งทั้งชาวเน็ตจีนและก็นักวิเคราะห์ด้านวัฒนธรรมต่างลงความเห็นค่ะว่าประเทศไทยเราเนี่ยที่มีกลิ่นหอมได้เป็นเพราะเหตุผล3หลักด้วยกันค่ะก็คือข้อ1เลยคนไทยเป็นคนที่รักความสะอาดแบบขั้นสุดยอดเลยโดยเขาบอกว่าคนไทยค่ะอาบน้ำวันละ 2-3 ครั้งซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนแต่ว่ามันก็ต่างจากประเทศอื่นๆนะคะที่เขาอาบน้ำมันแค่วันละ1ครั้งบางประเทศค่ะ2วันอาบครั้งเนี่ยก็ยังมีเลยในเรื่องวัฒนธรรมอีกผู้ชมที่ถือว่าการแต่งตัวสะอาดสะอ้านคือความสุภาพอย่างหนึ่งก็เลยทำให้คนไทยนะคะมักจะรักความสะอาดค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนไทยมักจะนิยมใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองที่มีกลิ่นหอมอย่างผู้หญิงนะคะก็ใช้สบู่หอมโลชั่นหอมเสร็จแล้วไม่พอฉีดน้ำหอมอีกและน้ำหอมเนี่ยมันก็แยกไปได้หลายประเภทคุณผู้ชมมีทั้งน้ำหอมฉีดผมฉีดตัวโอ๊ยมีน้ำหอมฉีดปากด้วยและไหนจะมีแป้งที่เราทาอีกนะคะก็มีกลิ่นหอมให้เลือกมากมายเลยค่ะและหลักที่2ค่ะที่เขาบอกว่าทำให้ประเทศไทยเรามีกลิ่นหอมเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของไทยเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อติดทนระดับตำนานเลยก็ว่าได้โดยคนจีนเขาก็ได้พูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มของไทยเราค่ะเขาบอกว่าหอมจนคนจีนตกใจเลยค่ะราคาก็แสนจะถูกด้วยคนจีนที่เคยมาลองนะถึงก็บอกว่าสักครั้งเดียวกลิ่นอยู่ได้เป็นปีซึ่งคนไทยเราเนี่ยค่ะก็ใช้หลายอย่างจริงนะการที่มันจะทำให้ตัวหอมเนี่ยมันก็มีทั้งซักน้ำยาซักผ้าแล้วใช่ไหมมาน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกน้ำยาปรับผ้านุ่มซักเสร็จไม่พอแค่นั้นบางคนใช้น้ำยาที่เป็นปรับผ้าให้หอมอีกนะคะเพิ่มความหอมเข้าไปและก็ยังไม่จบด้วยพอจะหยิบมาใส่ปุ๊บเอาไปรีดหน่อยดีกว่าพอจะรีดค่ะก็เจอน้ำยาฉีดผ้าเรียบเป็นกลิ่นดอกไม้เข้าไปอีกก็คือทุกอย่างที่คนไทยเนี่ยทำในกิจวัตรนะคุณผู้ชมมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมทั้งนั้นเลย บางทีเนี่ยหอมไปด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมหอมจนแบบเวียนหัวก็มีค่ะนอกจากนี้ค่ะเขายังได้พูดถึงเจลอาบน้ำสบู่ยาสีฟันน้ำยาถูพื้นและก็น้ำหอมของไทยที่ล้วนมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวจะกลิ่นเซ็กซี่ขี้เล่นยั่วๆนะคะหรือว่าจะกลิ่นแบบสปอร์ตสายลุยกลิ่นนักศึกษาหรือใครชอบแบบกลิ่นเด็กแรกเกิดเนี่ยก็มีนะคะก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ และเหตุผลข้อสุดท้ายค่ะที่คนจีนก็ได้วิเคราะห์กันออกมาเนี่ยบอกว่าวัฒนธรรมของไทยเราเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกลิ่นหอมนะมีมายาวนานและคนไทยมีน้ำปรุงนะคะแล้วก็มีน้ำอบไทยที่ใช้มาตั้งแต่โบราณและไทยเราค่ะก็มักจะมีวัดเยอะใช่ไหมในวัดเนี่ยก็จะมีกลิ่นธูปหอมๆมีดอกไม้สดทำให้เวลาคนจีนมาเหยียบที่แผ่นดินไทยปุ๊บจะรู้สึกถึงกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ทันทีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าความหอมของประเทศไทยเราเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่คุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กระแสในโซเชียลเท่านั้นแต่ว่ามันกำลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงน้ำยาปรับผ้านุ่มของไทยเราค่ะก็กลายเป็นสินค้ายอดฮิตที่จีนตามหากันน้ำหอมไทยสบู่ไทยโลชั่นไทยถูกรีวิวกันรัวๆในโซเชียลของจีนนะคุณผู้ชมลองไป search หาได้เลยโหมิดทงมิดทีนเนี่ยขายดีสุดๆบางคนถึงกับบอกเลยนะคะว่าเอ้ยพวกเราคนจีนเอาผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยไปเปิดตลาดที่จีนดีไหมแล้วก็ขายที่ไต้หวันด้วยน่าจะขายดีกว่าของจีนอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งสรุปเลยนะคุณผู้ชมก็คือว่าประเทศไทยในสายตาต่างชาติก็คือเท่ากับดินแดนแห่งความหอมค่ะเพราะสำหรับชาวต่างชาติแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่แค่หาดทรายสีขาวอาหารอร่อยหรือวัฒนธรรมที่เป็นมิตรเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่ากลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานะคะได้ดึงดูดชาวต่างชาติให้ต้องกลับมาค้นหาคำตอบส่วนคำถามที่ว่าประเทศไทยทำไมถึงหอมขนาดนี้คำตอบก็อาจจะอยู่ที่ว่าวัฒนธรรมไทยของเราค่ะบวกกับผลิตภัณฑ์หอมแรงและก็ความสนใจเรื่องการแต่งกายของเราและแม้แต่อากาศจะ 40 องศาคนไทยก็ยังดูหอมสดชื่นได้และสุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมใครจะไปคิดล่ะคะว่าไอ้เรื่องกลิ่นหอมเนี่ยมันจะกลายเป็นเสน่ห์ใหม่ของประเทศไทยที่ทำให้คนจีนหลงรักได้ขนาดนี้